ในกรณีที่นักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ รอดคดีครั้งนี้ แต่คนที่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการจะตามมาอีกเป็นจำนวนมาก คุณจตุพรวิเคราะห์สามคดีใหญ่ตั้งแต่ยุบก้าวไกล ไล่นายก และนักโทษเทวดา
วันที่สิบสี่ก็ เลขมันดีเหมือนเหมือนชั้นสิบสี่นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับชั้นสิบสี่ก็เลขสิบสี่ มันก็เป็นเลขชะตากรรมอยู่ว่ามันยังไม่ได้จบสิ้น
ค่ะ
ก็มีทั้งสองทาง มีรอดกับไม่รอด
ค่ะ
ถ้ารอดคนที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆก็คือคนที่ตกลงเรื่องดีลนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าดูผลจากกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ
ซึ่งนะครับได้สอบสวน และได้ทำรายงานอย่างมีระบบ และก็ส่งเรื่องต่อให้ปปช.
ค่ะ
แต่ว่าดาบที่จะฉมังต่อไปนั้น คือดาบจากแพทยสภา
แพทยสภาค่ะ
นะครับเพราะว่าได้มีการสอบสวนแพทย์สี่ราย จากโรงพยาบาลตำรวจสองโรงพยาบาลราชทัณฑ์สอง
ค่ะ
ถ้าเนี่ยครับเป็นในทิศทางลักษณะเดียวกัน กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นเหตุผลสมประกอบและเรื่องนี้จะต้องถูกลากเข้าไป นะครับจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือศาลคดีอาญาทุจริตก็ตาม มันจะผูกเอาคนที่ได้รับประโยชน์ ไปด้วยความจริงก็เป็นปัญหานะ
ค่ะ
ที่กรรมการสิทธิ์เนี่ยนะครับ ได้แถลงและก็ยื่นต่อให้ปปช.ทางกรมราชทัณฑ์ ก็อธิบายเรื่องวันพ้นโทษ
อืม
ให้นับวันได้รับพระราชโองการ อภัยอภัยโทษเฉพาะราย
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าจะไปครบโทษ หนึ่งปีในวันที่สามสิบเอ็ด
อ่า สิงหาค่ะ
ก็แปลความกันว่า นะครับยังขาดอีกสี่วัน นะครับก็คือหมายความว่าจากยี่สิบสองไปสามสิบเอ็ดนะแปดวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับครึ่งหนึ่งก็สี่หรือห้าวัน
อ่า อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นการปล่อยก่อนนะ เห็นไหมนี่เป็นปัญหาต่อนะ
อืม
นะครับเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นการนับโทษ วันที่เข้า คือวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีหกหก
ยี่สิบสอง ค่ะ
และก็จะครบโทษวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีหกเจ็ด แต่ว่านี่นะครับทางกรมราชทัณฑ์เองก็แถลงเองว่า ไม่ได้อย่างนั้น
อืม
นะครับนับวันที่ได้รับพระราช ได้รับพระราชพระบรมราชโองการลดโทษให้เหลือหนึ่งปี
ค่ะ
คือวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่านับยังไงทีนี้เรื่องการพักโทษหกเดือนครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
นะครับจะต้องอยู่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่วันหรือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าวันหรือเปล่า เห็นไหมปัญหามันตามต่อ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยดูกันยาวๆอย่างที่ผมบอกว่า ประเทศนี้ไม่มีให้ใครเบ็ดเสร็จหรอก
ค่ะ
นะครับเพราะใครคิดว่าจะเบ็ดเสร็จทุกอย่าง เที่ยวไปพูดไปคุยนั่นนะครับก็ว่ากันไปเถอะ แต่ว่าถ้าเบ็ดเสร็จจริงนะครับคดีหนึ่งหนึ่งสองอัยการสูงสุดต้องสั่งไม่ฟ้องศาลไม่ประทับรับฟ้องเห็นไหม เพราะฉะนั้นหรือแม้กระทั่งว่าขออนุญาตไปดูไบก็ตาม
อืม
โดยความเป็นจริงเนี่ย คดีทั่วไปเนี่ยนะครับขนาดโทษหนักมาเนี่ย ไปเนี่ยนะครับไปแสดงตนขออนุญาตวันไหนเนี่ย น้อยครั้งที่ศาลจะไต่นะ
ค่ะ
นะครับขออนุญาตวันไหนก็ได้วันนั้นแล้วก็ไปโบกมือกับทางเจ้าหน้าที่เอง
อืม
นะครับหรือผู้พิพากษาเวรให้เห็นแสดงตน
ค่ะ
ว่าได้มาแสดงตนด้วยตัวเอง แล้วก็ศาลก็จะแจ้งวันนั้น
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าไปยื่นวันเสาร์นี่ก็ผิดปกติอยู่แล้ว
อืม
นะครับปกติวันเสาร์สำหรับเรื่องการประกันตัวโดยเฉพาะ
ค่ะ
จากอดีตประธานศาลฎีกาคนหนึ่งก็เห็นว่า ผู้ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย นะครับเกิดความเสียหายเนื่องจากว่าศาลหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยขยายเวลาเรื่องการประกันตัว นะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับเรื่องการขออนุญาตเดินทางไปนอกประเทศปกติแล้วเนี่ย ผมก็เพิ่งได้ยินนะครับเพราะว่าตัวเองก็เคยขออนุญาตไปต่างประเทศเพราะต้องคดีศาลห้ามออกนอกราชอาณาจักรเป็นเงื่อนไขในการประกันตัวเหมือนกัน
ค่ะ อืม
และต้องวางหลักทรัพย์เท่ากับวงเงินประกันตัวเนี่ย ก็ไปยื่นวันเสาร์นี่ก็ผิดปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นคำตอบอย่างชัดเจนว่า มันไม่ใช่ทุกเรื่องราวนะ ว่าบ้านเมืองนี้ใครจะทำอะไรก็ได้
ค่ะ
ใครจะผู้ยืดผู้ยำอะไรก็ได้
อืม
อย่างน้อยที่สุดกระบวนการยุติธรรม นะครับศาลอาญาเขาก็ได้ทำหน้าที่นะครับอย่างตรงไปตรงมา เพราะมันก็ไม่สมเหตุสมผล
ค่ะ
เพราะว่าการขออนุญาตไปรักษาตัวแปลความกันว่า ในโรงพยาบาลตำรวจหกเดือนนั้น แสดงว่าหมอโรงพยาบาลตำรวจไม่มีปัญญาใช่ไหม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพอออกมาเนี่ยที่กรรมการสิทธิ์ระบุ
ค่ะ
นะครับไม่ไปไม่พบปรากฏว่าไปรักษาตัวในสถานที่พยาบาลอื่น
อืม
นะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตลันลานะ นะครับตีกอล์ฟได้กินไวน์ได้ไปไหนได้ นะครับขึ้นเวทีพูดได้สัมภาษณ์ได้ ซึ่งมันย้อนแย้งกับเหตุผลในการพักโทษ
ค่ะ
ที่ผมยกตัวอย่างนี้ให้ขึ้นมาก็คือว่า ให้ไปทบทวนวันที่มา ให้มองปรากฏการณ์ที่ดิวลังกาเวีย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของเศรษฐาทวีสิน แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่ง เวลามาในงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในงาน อะไรก็ตามแม้กระทั่งงานศพหรือจะเป็นงานมงคลก็ตาม คนที่เขาอาวุโสกว่าเขาก็ให้กำลังใจทั้งนั้น
อืม
ไม่มีใครไป สาปแช่งต่อหน้าต่อตากันหรอก
ค่ะ
มันก็เป็นวัฒนธรรมซึ่งเป็นคนละเรื่อง
ค่ะ
กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับ ผลลัพธ์ก็ยังจะต้องลุ้นกันต่อไปพอดีเราเราต้องมองมิติว่า
ค่ะ
ในทางการเมืองยุคระบัดสัตว์ ยุคลึกลับซับซ้อนเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบาย ถ้าความเชื่อมันถูกสร้างว่าไม่รอด เอานี่ก่อน
ค่ะ
ใครก็รู้ว่าอาวุธสำคัญของคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือการ
ยุบสภา
ยุบสภา
อืม
หายนะทั่วหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มัทุรสวาจาทั้งหลาย
ค่ะ
กระแสรอดเนี่ย มันต้องมาก
ค่ะ
ลองไปถามบุญทรงเตริยาภิรมย์ดู
ค่ะ
ว่า นอกจากนี้นะครับนัดไว้ให้ไปฟังแล้ว ยังเข้าใจอีกว่า ไม่ยกก็รอ
อืม
เห็นไหม
ก็เลยไป
ก็เลยไป
ค่ะ
เนี่ยกระแสวันนี้นะครับลองไปไล่ถามบรรดาผู้แทนที่อยู่ใกล้ที่เขารอดทั้งนั้น
ค่ะ
เหตุผลรอดเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุผลที่พิสูจน์อะไรไม่ได้ทั้งนั้น
อ่า
นะครับก็รอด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  พลเอกประยุทธ์มาก็ให้กำลังใจ
อืม
อย่างกระเซ้าเนี่ยนะครับว่ารวมไทยสร้างชาติดื้อไหม
อ่า มีใครดื้อไหม
มีใครดื้อไหม เห็นไหมเยอะเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามบางทีมันเชิงซ้อนในทางการเมืองคือถ้าเรามองชั้นเดียวเนี่ย ฟังมาเนี่ยก็คงรอดแล้วมั้ง
อืม
นะครับทั้งที่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย นะครับหลากหลายเรื่องราวเนี่ยมันมาเพราะตำแหน่ง
ค่ะ
ของการเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ว่าการได้ถูกหยิบยกมาอธิบายเนี่ยของคำว่ารอด นะครับมันก็เป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ซึ่งรอดก็ได้ไม่รอดก็ได้แต่ว่าแน่นอนที่สุด มันเกิดความสบายใจ
ค่ะ
และเนี่ยนะครับการทำคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งผู้อำนวยการสร้างคือคุณวิษณุเครืองามเนี่ย หนึ่งก็เหมือนยอมรับผิดไกลๆไปแล้ว แล้วสองก็คือหมายความว่าจะเดินตามรอยบกพร่องโดยสุจริต
อืม
นะครับโดยบอกว่าไม่ได้ความเป็นนักกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นนักธุรกิจมาเนี่ย ซึ่งช่องนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดประเทศมันเคยมีปัญหามาอยู่แล้ว
ค่ะ
และเป็นชนวนของความเสียหายมากมาย
อืม
เราเองก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ว่า ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ระหว่างรอดกับไม่รอด มันมันมีนัยยะสำคัญ
ค่ะ
ของเศรษฐาทวีสินนั้น มันจะมีหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
หนึ่งเอาเรื่องรอดก่อน
อ่า
เรื่องรอดเขาก็ต้องทำเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อ่า
เขาต้องทำเรื่องเก้าสิบเก้าปี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คอนโดล้านสามแสนห้องในเบื้องต้น นะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็จะทำเรื่องบ่อนคาสิโนซึ่งก็ให้กระทรวงการคลังไปทำกฎหมายแล้วเนี่ย ซึ่งเลขากฤษฎีกาว่า ไม่ไม่ใช่เขาเป็นคนทำนะ
ค่ะ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นคนทำ แล้วเขาต้องไปทำเรื่อง แลนบริดจ์
อืม
นะครับที่ซ่อนที่กันเอาไว้
ค่ะ
แน่นอนที่สุดมันก็ต้องเจอกับประชาชน มันหนีประชาชนไม่ออกอยู่แล้ว นะครับและท้ายที่สุดไม่รู้จบยังไง เพราะเนี่ยนะครับถ้าเศรษฐารอดวันนี้เราก็พูดชัดอยู่แล้วว่าการแจกเงินเนี่ยนะครับ สี่แสนห้าหมื่น ล้าน และอาจจะสแปร์เนี่ยนะครับไปถึง ห้าแสนล้านเนี่ย ถ้าบวกการจัดการยังไงก็เกินเนี่ย ทำไมไม่แจกเป็นเงินสด
อ่า
เพราะเนี่ยนะครับ ระหว่างเงินสด กับเงินดิจิตอล ซึ่งดิจิตอลมันก็อธิบายอะไรไม่ได้อยู่แล้วความจริงก็แลกเพียงแค่ของเนี่ย
ค่ะ
ผลประโยชน์นะครับมันต่างกัน
อืม
คือแจกเงินสดก็ช่างหัวประชาชนเขาจะใช้อะไรก็เรื่องของเขา เขาเดือดร้อนเรื่องอะไร นะครับเขาเดือดร้อนเรื่องค่าน้ำค่าไฟ นะครับเดือดร้อนเรื่องค่าเทอมเป็นหนี้ แต่ให้เขามาเข้าร้านเซเว่นเนี่ย คือถ้าติดคุกสมัยก่อนนี่นะครับ ก็เอาบุหรี่กรองทิพย์ไปตีมูลค่าเป็นเงิน
อืม
นะครับต่อมาบุหรี่แม่ข้าวก็เอาเอานมและตาซอยเนี่ยหรือว่านมยี่ห้ออื่นเนี่ย ว่าแพ็คละกี่บาทเป็นมูลค่าเป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นคือหลักการซื้อขายในเรือนจำแต่ถามว่านี่เขาเขาเดือดร้อนเรื่องค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ค่าโทรศัพท์เป็นหนี้ค่าเทอมลูก แต่ว่าให้เขาเข้าเซเว่นอ่ะ และไปซื้อของตามสเปคที่ระบุว่าซื้ออะไรได้บ้าง
ค่ะ
เห็นไหมว่า คุณจะมากระตุ้นเศรษฐกิจอะไร มันไม่ตรงกับความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
ถ้าคุณจะต้องเอาตังค์นี่ถึงไม่ใช่ตังค์คุณ
ค่ะ
นะครับคุณเอาประเทศไปกู้ ผ่านงบประมาณแผ่นดินไม่ได้ไปแยกกู้เพราะเห็นว่ามันมีปัญหา ก็ทำแฝงเป็นร่างงบประมาณรายจ่ายซึ่งก็เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องที่ลอดไป แต่ว่าต้องตั้งคำถามก่อนว่า นะครับเมื่อต้นทุนสินค้าเนี่ยสเกลขนาดนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันมีส่วนต่างอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องมีค่าการตลาดเลย เพราะว่าเป็นการล็อกสเปคซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นผลต่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่าใครได้
อืม
ใครคนได้ ประเทศและประชาชนได้ไหม นะครับและหมุนตรงไหนพายุหมุนตรงไหน
อืม
ทำไมไม่ให้เงินประชาชน เพราะว่านี่นะครับถ้าจะชิบหายทั้งทีเพราะเป็นหนี้ใช้หนี้สามหมื่นนะ
ค่ะ
ก็ควรให้ประชาชนเขาจับตังค์ แต่ว่าหนี้ของมูลค่า สองพัน เนี่ยนะครับ กู้มาหมื่นหนึ่งเวลาใช้หนี้สามหมื่น และไม่ได้ตรงกับความเดือดร้อนของประชาชน ผมก็บอกว่าถ้าเศรษฐารอด
ค่ะ
อย่างไรก็ตามต้องมาเจอเรื่องนี้
อ่า
ปัญหาว่านี่นะครับเราไม่รู้ว่าแต่ละหน่วยงานต้องมีการยื่นตีความกันสารพัด
ค่ะ
นะครับกว่าจะถึงจุดนั้นแม้ว่าจะลงทะเบียนไปแล้ว
อ่า
นะครับการลงทะเบียนในประเทศไทยก็หลายครั้ง หลากหลายเรื่องราวที่มันไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในกรณีนี้ ที่จะต้องส่งเสียงบอกกับคนไทยว่า เรากำลัง เรากำลังโง่อยู่นะ
อ่า
เพราะเนี่ยนะครับการเอาเงินเรามาแจกเราเนี่ย เราต้องมีสิทธิ์เลือกชะตาชีวิตเราเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เห็นอยู่แล้วว่าต้นทุนสินค้าคุณบังคับซื้อ
ค่ะ
ว่าซื้ออะไรได้บ้าง นะครับของมูลค่า สองพัน บาท แล้วกู้มาหมื่นใช้หนี้สามหมื่นคนใช้หนี้ใครก็ นวลชั่วลูกชั่วหลาน
อืม
ไอเด็กยังไม่เกิดเนี่ยนะครับเกิดมาแก้มันก็ต้องมาใช้หนี้แหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับจะต้องเอาเป็นไอ้ตายไอ้เงินดิจิตอลที่ผมบอกไงว่าเพราะต้องการเรื่องเก้าสิบเก้าปี
อืม
นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คอนโดคอนโดที่สร้างแล้วขายไม่ออกอ่ะ
อ่ากินคำที่สอง
แล้วให้ประเทศมันมารับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับต้องทำการซื้อขายที่ต่างประเทศเป็นระบบเงินดิจิตอล
อืม
ไปฟอกเนี่ยนะครับคือฟอกเป็นดิจิตอลต่อมาขึ้นมาเป็นเงินบาท
ค่ะ
ไอ้นั่นเกินสี่ล้านล้าน นะครับอันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอา สี่แสนห้า ห้าแสนคูณเนี่ย นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้ไปเท่าไหร่ถ้าห้าแสนเนี่ยก็สี่แสนนะ
อืม ค่ะ
นะครับตัวเลขมโหฬารเนี่ยผลต่างกันแบบเนี้ย นะครับแล้วบ่อนเท่าไหร่ นะครับบ่อนเป็นล้านล้าน นะครับอยู่ดีๆประเทศไทยกลายเป็นประเทศเทาเนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้แบบนี้เนี่ย ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศมันต้องลุกขึ้นมา
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งเรื่องแลนด์บริดจ์ ก็สมัยก่อนเนี่ยขุดคลองคอคอดกระที่เรียกคลองไทยที่เขาขุดไม่ได้เนี่ย ก็ความเนี่ยนะครับความไม่มั่นใจในสถานการณ์เรื่องภาวะความมั่นคง
ค่ะ
แต่ว่าพอแลนด์บริดจ์มันซ่อนที่สามแสนไร่มันน่ากลัวกว่า
อืม
นะครับมันน่ากลัวกว่าไอ้ไอ้คลองคลองไทยคลองคอดกระ
ค่ะ
ไอ้เรื่องไอ้ไอ้ระบบรางไอ้ถนนเนี่ยนะครับของหลอก
อ่า
นะครับมันจะเอาอะไรมากำไรมาใครมันจะไปบ้าจอดตรงนั้นแต่ว่าเนี่ยนะครับถ้า
อืม
เป็นเป็นเมือง
ค่ะ
เป็นนิคมขนาดใหญ่สองฝากฝั่งเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดนะ นะครับมันส่งผล นะครับที่สำคัญที่สุดคือเก้าสิบเก้าปี มันเกี่ยวข้องกับมิติเรื่องความมั่นคง
อืม
และได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
แล้วคนที่ได้มันก็ไม่ได้ประชาชนอีกนั่นแหละ
ค่ะ
ประเทศก็ไม่ได้ก็มีไอ้มันมีคนได้
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้มันจะรวยไปทำผีอะไรในขณะนี้ เห็นไหมประเทศมันเกิดความเสียหายนี่คือเศรษฐารอดก็มีเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
นะครับนี่ไม่นับว่าเรื่องกรณีชั้นสิบสี่เนี่ย มันจะลุกลามไปขนาดไหน
ค่ะ
จากกรรมการสิทธิ์ไปปวชถ้าแพทยสภามาอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนั้นเนี่ย ตอนที่ทำมันดีกันทั้งนั้นนะดูแข็งแรงดูรอดปลอดภัยทั้งนั้นให้ดูข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ดูข้าราชการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ดูอดีตเนี่ยนะครับพอระดับผู้บริหารรัฐวิสาหกิจบั้นปลายไปเจอเรื่องราวกันมากมายต้องโทษเสียผู้เสียคนเสียอนาคตไปตามๆกัน เพราะฉะนั้นผมวาดหวังว่าบ้านเมืองมีความศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าประชาชน เขายอมกันยากนะ
อืม
อย่าไปประมาทประชาชน
ค่ะ
ส่วนไอ้พวกเนี่ยนะครับ ไอ้พวกกระจอกงอกง่อยบรรดากองเชียร์ทั้งหลายโอ้ไร้ค่าปลุกยังไม่ทันได้ปลุกอะไรเลยนะเนี่ย
อืม
นะครับโซเชียลมีเดียเขาไปนัดหมายกันเอง
ค่ะ
นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมทีแต่ผมจะบอกว่า อารมณ์ของประชาชน อย่าประมาท
อืม
เพราะถึงที่สุดเขารักชาติบ้านเมืองไอ้นี่หนักกว่าสุดซอย ไอ้สุดซอยพริบตาเดียวไอ้เงินห้าแสนล้านเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าค่าพกข้าวห่อใครสงสัยไว้เลย
ค่ะ
นะครับแน่จริงก็ลองเรียงหน้ากันมาดิ นะครับทำไมไม่แจกเป็นเงินสด
อืม อืม
กระตุ้นยังไง
อืม
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นมันลามไปถึง ไอ้ที่เก้าสิบเก้าปีบวกคอนโดเนี่ย
ค่ะ
นะครับและซื้อขายเป็นระบบดิจิตอลนะ
อืม
คือวางแผนซ่อนกันแบบนี้คิดว่าคนไทยมันน่าโง่กันทั้งหมดยังไง
อืม
เราเองนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกกับพี่นกเขาว่ามันยืนขวางผลประโยชน์ไม่รู้สักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แลนด์บริดจ์สิบถึงยี่สิบล้านล้านนะ
ค่ะ
ไอ้ที่สามแสนไร่เนี่ย มูลค่ามันขนาดนั้นนะอาจจะเกินนี่ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์มันมโหฬาร นะครับเงินกินเปล่าบอลนะ มันมโหฬารขนาดไหนนี่กำลังจะเสนอเป็นกฎหมาย และท้ายที่สุดนั้นนะครับในสภาพประชาชนที่ที่ยากลำบาก นะครับการไปขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับต้องการเงินหมื่นโอ้ย ก็คนมันลำบากยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
คนมันลำบากบริหารประเทศจนขนาดไอ้คนลำบากแต่ลำบากคุณให้เป็นเงินสดเขาไหม
อืม
มันเรื่องอะไรจะเป็นเจ้าชีวิตเขาอะ เขาเดือดร้อนเรื่องอะไรทำไมเขาต้องเข้าเซเว่นเขาต้องเข้าร้านสะดวกซื้อ
อ่า ค่ะ
กูจะไปบังคับอะไรเขาอะ
อืม คุณจตุพรคะไอ้ประเด็นที่ประชาชนลำบากนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะมีการพยายามชี้ให้เห็นจากหลายฝ่ายว่า ดิจิทัลวอลเล็ตมันจะสร้างผลกระทบยังไงไอ้การไปขยายกฎหมายเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าสัดส่วนของต่างชาติบ่อนหรือแลนด์บริดจ์เนี่ย อย่างไรเสียประชาชนก็คงไม่สนใจหรอก เพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีอะไรที่มันพังมาเยอะแล้วเขายังนิ่งเฉยอยู่
คือ
เป็นไปได้ไหมคะว่าสุดท้ายประเทศจะอยู่ในภาวะไหนประชาชนก็ไม่ได้สนใจแล้วอะค่ะ
คืออย่าประมาทประชาชน
อืม
คือเราเนี่ยนะครับประเทศเรา มันผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามาก
ค่ะ
เหนือกว่าสิ่งใดก็คือประเทศเรามันยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ละที่เนี่ยนะครับเราต้องเสียส่วนใหญ่เพื่อรักษาส่วนน้อยเนี่ย
ค่ะ
มันเหลือจนกระทั่งว่า จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว